แม่คะ หนูอะนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมแต่ทีนี้ว่าในแต่ละวันที่หนูทำเนี่ยในแต่ละครั้งที่หนูทำเนี่ยหนูจะมีมโนคิดฟุ้งซ่านไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูจะได้บุญไหมคะ
อ๋อลักษณะนี้เป็นกันเกือบทุกคนนะเวลาเดินจงกรมนะเวลาเดินจงกรมเนี่ยไม่รู้ความคิดมาจากไหนไหลขึ้นมาโอ้โหฟุ้งขึ้นมากระจายเต็มฟ้าเลย ฟุ้งอ่ะฟุ้งเพราะว่าขณะที่เดินเนี่ยเหมือนเราเข้าวิเวกกายหนึ่งจิตหนึ่งคนเดียวที่เราเดินใช่ไหมลูก เหมือนเราอยู่คนเดียวคนเดียวแล้วทีนี้เหมือนเรากำลังส่องกระจกนะเหมือนเข้าสู่การส่องกระจกทองกระจกธรรมอารมณ์ภายในที่มันเครียดลึกๆแต่มันออกมาหมดเลยลูก เหมือนกระเด็นออกมาหมดเลยนะ พอกระเด็นออกมานี้ลูกอย่าไปคิดว่าโอ้ยพุ่งขนาดนี้มันจะได้บุญอะไรเนี่ย โอ้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะว่าเราไหมเนี่ยเราทำไมพุ่งขนาดนี้เราอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้จริงๆนะไม่ใช่ลูกนั่นแหละคือสภาพธรรมะท่านแสดงกรรมออกมา ท่านให้แสดงกรรมออกมาว่า จริงๆแล้วลูกก็เครียดมาหลายภพหลายชาติแล้วเก็บกดมาหลายภพหลายชาติแล้วพอลูกเดินโยกรมแล้วท่านเรียกว่าทะลักทลายออกมา เข้าใจไหมทะลักทลายออกมาสำลักสำลอกออกมาหมดเข้าใจไหมลูกแล้วทีนี้วิธีดูก็คือไม่ให้เครียดว่าจะได้บุญไหมก็ไม่ให้เครียดให้รู้ว่านี่ออกมาแล้วกรรมออกมาแล้วกรรมออกมาแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว ให้รู้ให้รู้แค่นั้นนะลูกไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้บุญเข้าใจไหมลูก ให้ถือว่านี่เป็นธรรมชาติของความเข้าวิเวก กายหนึ่งจิตหนึ่ง มีอะไรจะออกมาหมดในจิตแล้วก็ปล่อยเขาออกไปและอย่าไปปรุงแต่งตามเขาให้เขาออกไปเหมือนเราทิ้งเหมือนเราทิ้งขยะออกไปจากจิตเลยเหมือนเรากวาดขยะทิ้งน่ะ นะเราก็รู้ทันรู้ทันรู้ทันตอนนั้นแล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางไปแล้วก็เดินต่อไปหน้าที่เราเดินจนครบกี่รอบกี่ชั่วโมงกี่นาทีหน้าที่ของเราตรงนี้หน้าที่ของเราก็ดูลมหายใจสลับกันไปกับความฟุ้ง เข้าใจไหมลูกและสลับกันไปกับรู้ฟุ้งรู้ว่าฟุ้งรู้ว่าจิตมันคิดมหาศาลเลย อย่าไปแคร์อย่าไปแคร์ไม่ให้แคร์นะนะ ก่อนที่ลูกจะทำหน้าที่อะไรลูกก็ตั้งนะโมสามจบอาราธนาขอพระพุทธเปิดปัญญา ขอพระธรรมะเปิดปัญญาขอพระอรหันต์เปิดปัญญาขอบารมีธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั่วทั้งโลกทั้งจักรวาลเปิดปัญญาขอบุญที่ลูกทำเอาไว้ทุกภพทุกชาติเปิดปัญญาลูก ให้ลูกคิดอะไรก็แล้วแต่คิดแล้ว ให้ถูกมากกว่าผิดให้ถูกมากกว่าผิดเข้าใจไหมลูกถ้าตราบใดที่เป็นปุถุชนอยู่อย่าคิดผิดบ้างถูกบ้างบางทีผิดมากกว่าถูกแต่ขอให้ลูกคิดถูกมากกว่าผิดและให้ถูกต้องเหลือแต่แก่นและยอดของความถูกต้องฉับพลันฉับพลันตลอดกาลด้วยเถิดพระเจ้าข้า ไม่ว่าจะคิดค้าขายคิดลงทุนหรือว่าคิดโครงการในกิจการเงินงานทั้งเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ในบ้านเนี่ยขอให้ลูกคิดถูกต้อง แล้วก็น้อมรับ พรพระรัตนตรัยน้อมรับพรพระแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแผ่เมตตาให้อยู่แล้วตลอดเวลาเป็นอมตะ ตั้งแต่พุทธกาลที่หนึ่งถึงปัจจุบันลูก ทำจิตให้สบายๆแล้วเดี๋ยวก็มีอะไรที่จะผุดขึ้นมาในจิตในทางที่ดีๆนะลูกนะ